Telling me to dance, taking a chance.
สวัสดีครับชาตอนนี้เนี่ยตอนนี้ที่เวอร์ซาเนี่ยมันตื่นเต้นกันมากเลยไอตัวเมื่อก่อน
ค่ะสวัสดี ค่ะ
14 อีกครั้งเนาะไอตัวบียอนเนี่ยที่มันทำให้หน้าเด็กเนี่ยมันยังไงนะชาบอกท่านผู้ชมหน่อยสิตอนนี้คนอยากรู้มากเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คนตื่นเต้นเพราะว่าเป็นสินค้าที่เพิ่งมาใหม่นะคะจริงๆตัวนี้ท่านประธานนะคะก็เคยบอกแล้วว่าจะมีตัว 14 ครั้งมาแล้วทุกคนก็รอคอยถามหาเยอะมากมาหรือยังมาหรือยังนะคะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในมือพี่ณเดชน์เลยนะคะ Beyond นะคะก็คือจะเป็นตัวที่ดูแลนะคะเรื่องของเซลล์ภายในนะคะระบบร่างกายต่างๆนะคะเพื่อที่จะบำรุงซ่อมแซมฟื้นฟูนะคะให้ตรงจุดเพื่อที่จะบำรุงในส่วนต่างๆรวมไปถึงการที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วก็เปล่งประกายมาสู่ภายนอกค่ะหลายคนเข้าใจว่าเราจะต้องดูแลโบกโบะหรือว่าทาครีมอะไรภายนอกดูแลเข้าไปนะจริงๆการดูแลภายในดีที่สุดค่ะจะส่งผลให้เราสวยแล้วก็สุขภาพดีหรือว่าสวยหล่อตามธรรมชาติค่ะแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะ FIR นะคะเดี๋ยวให้พี่ณเดชน์อธิบายแล้วกันนะคะในเชิงลึกของด้านสารสกัดหรือว่าด้านเทคนิคเพราะว่าที่นี่นะคะเซนค่ะเซนไบโอเทคนะคะเป็นโรงงานนะคะที่เป็น partner ของ World Star นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ให้กับเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารสกัดแล้วก็นวัตกรรมที่นี่ขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะสรรพคุณที่พี่ณเดชน์ถามว่าดียังไงหลายคนคิดว่าเอ๊ะหน้าเด็กกินแล้วหน้าเด็กจริงหรอมันไม่จริงหรอกเพราะว่าเราโตกันมาแล้วเราแบบอายุเยอะแล้วหรือแบบเราอาจจะแบบมีผิวพรรณที่ไม่ค่อยดีในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะเราจะแบบกินแล้วเอ๊ะดีขึ้นได้ยังไงมันเวอร์หรือเปล่าจริงๆดีขึ้นได้ค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าไปซ่อมแซมตรงจุดค่ะนั่นคือรับประทานเข้าไปด้วยนวัตกรรมอย่างที่บอกนะคะว่าแห่งเดียวในประเทศนะคะที่เป็น double cap ค่ะก็คือเป็นแคปซูล2ชั้นแปลว่ามันจะมีทั้งตัวน้ำมันที่เป็นสารสกัดที่จะช่วยดึงดูดนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามินสารอาหารต่างๆแล้วก็ซึมเข้าไปเร็วมากซึมถึงแบบว่าถึงเซลล์เลยระดับเซลล์เลยถ้าการที่ใครรู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดูแลลึกระดับเซลล์จะรู้ดีว่าเซลล์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญค่ะเพราะว่าการดูดซึมที่ดีและเร็วใช้งานได้ทันทีจะทำให้ร่างกายของเรานะคะใช้งานวิตามินต่างๆในส่วนต่างๆได้ตรงจุดแล้วก็ไวที่สุดค่ะทำให้เห็นผลไวค่ะแต่ว่าไม่ใช่การที่เราเคลมว่าเห็นผลไวแล้วมีสารรุนแรงนะคะนี่เรารับประกันเลยเพราะว่าสารสกัดที่นี่นะคะ World Star และเซนนะคะร่วมมือกันค้นพบวิจัยนะคะแล้วก็ใช้นวัตกรรมนะคะในการจัดสรรนะคะสรรพคุณดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
นะก็ชาก็ตื่นเต้นมากเลยเมื่อ2 วันนี้ด็อกเตอร์ที่คนที่เป็นคนที่สร้างตัวนี้ขึ้นมานะท่านไปอธิบายให้ฟังว่าวันนี้นำเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกเลยก็ว่าได้นะยังไม่มีใครมีเลยเนาะเพราะว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
double cap ใน cap เนี่ยมี2ชั้นนะฮะข้างนอกเป็นน้ำมันเขาบอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยเซลล์ร่างกายเนี่ยดูดซึมสิ่งที่เป็นน้ำมันได้ดีมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวน้ำมันเนี่ยชา เรารู้จัก Q10 เนาะ Q10 เนี่ยมันโด่งดังมากเลยใช่ป่ะแต่การที่เรากิน
ค่ะรู้จักค่ะ
Q10 เข้าไปเนี่ย พอเรากินเข้าไปปุ๊บก่อนที่ร่างกายจะไปใช้งานได้มันต้องเปลี่ยนเป็น QH ก่อน
ค่ะ
แต่ชารู้ไหมว่าในนี้มันเป็น QH เลยอ่ะโอ้ยเท่มากเลยอ่ะแสดงว่าเราอ่ะเทพกว่าคนทั้งโลกเลยเราไม่ต้องกิน
อืมใช่ค่ะ
Q10 ละ
อืม
เรากิน QH เลยและที่สำคัญเลยพอมันเข้าไปในกระเพาะเราใช่ไหมครับไอ้ตรงแคปซูลนอกก็จะแตกตัว
ค่ะ
และข้างในก็จะค่อยๆดูดซึมหมายความว่ามันจะดูดซึมได้ทั้งวันเลยอ่ะชา
อืม
ถ้าเราเป็น
คือเม็ดเดียวเนี่ยทานแล้วแบบสามารถดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้ตลอดวันเลยนะคะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะขับออกหรือเปล่าทางเหงื่อทางปัสสาวะหรือเปล่าแล้วไม่เห็นผลหรือเปล่าอันนี้คือสามารถดูแลได้ตรงจุดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ถ้าเป็นอย่างเช่นว่าถ้าเรากินพาราเงี้ยต้อง4 เม็ดครั้ง
ใช่ค่ะ
4 เม็ดครั้งหนึ่งใช่ป่ะ
ทุกๆ 2 ชั่วโมงอะไรอย่างดูแลได้ตรงจุดเลยนะคะด้วย
แต่นี่โอ้โหเทพมากเลยว่าเม็ดเดียวเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้ยาวนานแล้วก็ทำให้เซลล์เราเนี่ยเด็กลงนะฮะอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่ามีงานวิจัยว่าโครโมโซมในร่างกายเราตัวหนึ่งชื่อไทโลเมียร์เนี่ยพอเราแก่มันสั้นลงสั้นลงใช่ไหมฮะสารตัวนี้ในบียอนเนี่ยมันทำให้เทโลเมียร์เนี่ยยาวขึ้นชานั่นหมายความว่าเราจะเด็กลงจริงๆถ้าเด็กลงมันดูจากอะไรฮะถ้าเซลล์เด็กลง
ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ ยาวขึ้นอืม
อวัยวะก็คือเด็กลงอายุเราก็เด็กหน้าตาเราก็เด็กลงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เป็นเรื่องปกติของกลไกร่างกายค่ะ
อันนี้เทพมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้อยากฝากท่านผู้ชมเลยนะครับเนาะอันนี้ชาเนี่ยเป็นยืนยันได้อยู่แล้วเราอะวัยต่างกันแต่ว่าด้วยการดูแลร่างกายอะชานึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนอายุเท่าไหร่ก็สามารถทานได้ถ้าเรายังอายุน้อยๆเนี่ยเราก็ยิ่งดีเลยเราก็อ่อนเยาว์ลงไปเป็น10
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่
ปีนะชานะ
เป็นการป้องกันถ้าหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะเด็กๆยังไม่ต้องกินหรอกให้วัยแบบวัยสูงวัยก่อนหรือว่าโตก่อนซึ่งอันนั้นจะช้าไปนะคะแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยมีลูกสาวหรือว่าลูกชายก็ได้ค่ะแบบกำลังวัยกำลังโตเนี่ยแล้วเป็นวัยที่สามารถทานอาหารเสริมได้แล้วนะคะก็สามารถกินไปเลยค่ะกินเพื่อเป็นการปกป้องป้องกันไว้ก่อนนะคะพอวัยอย่างนิชาเนี่ยค่ะเป็นวัยแบบเริ่มกลางคนแล้วเราก็จะแบบเริ่มจะอยู่ระหว่างที่ยังเด็กอยู่แต่ก็ผู้ใหญ่ถ้าเราไม่ดูแลในช่วงรอยต่อตรงนี้นะคะอนาคตเราก็อาจจะแบบผิวพรรณไม่ผ่องใสแก่ง่ายแก่กว่าวัยหรือว่าแก่ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะอย่างพี่ณเดชน์เนี้ยค่ะคือแบบวัยต่างกับริชามากๆแต่ว่าหลายคนทักเอ้ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบว่าโอเคทุกคนทุกวัยต้องดูแลตัวเองนะคะ
ใช่ โอ้ใช่ลืมบอกว่ามีสารตัวหนึ่งเนาะในนี้มีส่วนผสมตัวหนึ่งชื่อมันเป็นผลไม้ชื่อ sea buckthorn sea buckthorn เนี่ยมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการเนี่ย100
ค่ะ
กว่าชนิดนะชา
ใช่ค่ะเยอะมาก
แต่ที่เรารู้จักกันแล้วเนี่ยคือโอเมก้า369ใช่ไหมครับแต่ในตัว
ค่ะ
sea buckthorn เนี่ยมันมีโอเมก้า7โหนี่ว้าวมากเลยมันไปช่วยในเรื่องของดวงตาเส้นผมืฟันและมันไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตคอลลาเจนเพิ่มขึ้นนะชาอันเนี้ยคือโดดเด่นมากๆไอ
อืม อ ม ค่ะ
sea buckthorn เนี่ยและที่สำคัญเรานำเข้าจากทิเบตนั่นหมายความว่าอากาศเอ่ยมลพิษเอ่ยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นที่เซนเนี่ยที่เวอร์สตาร์เนี่ยนำเข้าสารที่มีคุณภาพเป็นพรีเมียมมากๆบนโลกใบนี้นะชาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนใช่ไหมชาทุกคนต้องทานใช่ไหมอายุเท่าไหร่
จริงๆทานได้ทุกวัยทุกเพศเลยนะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วคิดว่าเอ๊ะเราทานอาหารเสริมได้ไหมจริงๆแนะนำให้ทานค่ะเพราะบางทีไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วสามารถฟื้นฟูได้ค่ะการฟื้นฟูเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราทาครีมหรือว่ามาร์กหน้ามันอาจจะไม่เห็นผลแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบปัจจัยปลายเหตุแล้วทีเนี้ยเราไปบำรุงฟื้นฟูซ่อมแซมหรือว่าทานป้องกันไว้ตั้งแต่ระดับเซลล์เลยค่ะทีเนี้ยก็อย่างที่พี่ณเดชน์บอกนะคะว่าโครโมโซมต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยบางทีอายุการใช้งานเสื่อมถอยไปตามอายุแล้วก็มลภาวะด้วยจริงอาหารเสริมนะคะก็คือเป็นจุดอาหารเสริมนะคะก็จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมค่ะเพราะว่าเราสามารถทานแทนอาหารมื้อบางอันที่เราไม่สามารถทานได้ค่ะ
อืม อีกตัวหนึ่งนะชาเนาะ
ค่ะ
FIR นะฮะ Far Infrared มีที่นี่ที่เดียวนะฮะที่เซ็นเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
มีที่เดียวหนึ่งเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยสินค้าเราดีอยู่แล้วแต่พอเราใส่
ใช่ค่ะ
FIR เข้าไปปุ๊บประสิทธิภาพมันจะเพิ่มขึ้น 3 เท่า
ใช่ค่ะ รวดเร็ว
มันจึงเห็นผล
ตรงจุดใช่ค่ะ
กำลังจะบอกว่ากล่องเดียวเนี่ยชาเห็นผลเลยนะเห็นผลทันทีแค่กล่องเดียวแหละเพราะว่ามันมี
ค่ะ
FIR ด้วยคราวนี้ท่านผู้ชมอยากบอกนะครับว่าอันนี้เป็นสินค้านวัตกรรมและราคาถูกมากต้องบอกอย่างนั้นเลยเนาะลองโทรมาถามได้นะฮะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับเรายินดีตอบทุกคำถามเลยแล้วก็จะบอกว่ากล่องเดียวเท่านั้นท่านสามารถรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายได้เลยชาเนาะจ้ะสุดท้ายแล้วอ่ะชาฝาก
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากด้วยนะคะสำหรับ
ผู้ชมนิดนึง
World Star นะคะถ้าใครที่เคยเห็นสินค้านะคะหลายๆตัวเลยซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหรือว่ารสชาติหรือว่าสรรพคุณนะคะหลายคนทานแล้วแล้วตอบโจทย์มากแล้วก็มาซื้อกันเยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าใครสนใจยิ่งไปกว่านั้นสามารถติดต่อนะคะแล้วก็ติดตามตามช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น World Star บริษัทเซนนะคะหรือว่านักตัวแทนนักธุรกิจอิสระทุกท่านเลยนะคะก็สามารถติดตามติดต่อได้ค่ะ
ครับแล้วพบกับลิชาณเดชน์ในตอนต่อไปนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ